เราฟังแล้วก็แบบนั่งดูภาพไปเรื่อยๆตอนเราเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเฮ้ยอันนี้ว้าวนะ คือมันเป็นทั้งหนังสือภาพและหนังสือเสียงแบบ two in one
ใช่ครับ
โอ้นี่คือหนังสือในฝันของภวิน
ใช่ครับ
พอจะเพิ่มเติมได้ไหมอยากให้มันเป็นเนื้อหาแบบไหนครับ
เอาจริงอ่ะจริงๆเริ่มทำแบบพวกกระต่ายกับเต่าอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นเด็กๆเราก็อ่ะไม่ต้องให้พ่อแม่เราเราก็หลับอันนี้ก็นั่งดูเราดูไปแล้วก็
จาก basic เลย เออพ่อแม่ก็ไปทำงงทำงานไป
หลับ ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน
เออไอเดียดีจริงๆ น่ารักมากนะฮะ สาวๆบ้าง ถามน้องวิวครับ หนังสือในฝันของหนูเป็นแบบไหนครับ
จริงๆที่พี่ๆพูดมาทั้งสามคนคือหนังสือในฝันที่ทุกคนต้องการ
ครับ
จริงๆแบบว่าในโลกความจริงแต่ว่าหนังสือในฝันของหนูหนูคิดว่าเป็นหนังสือที่หนูเขียนขึ้นมาเอง
โอ้โห มาเหนือ มาเหนือเลย อยากจะเป็นนักเขียนด้วย
อาจจะไม่เชิงนักเขียนแต่ว่าการที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเหมือนเราต้องผ่านเรื่องราวนั้นจริงๆ
ครับ
แล้วก็อ่านหนังสือรวบรวมหลายเล่มเพื่อมาเป็นเล่มของเรา
อ๋อ ตกผลึกตกตะกอนจนกลายเป็นของเราเอง แล้วแล้วน้องวิวอยากจะเขียนเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือแบบไหนอะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้อินกับพวกหนังสือที่ทำให้สุขภาพจิตดีมากเลยค่ะ
อืม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาถามตอนหลังว่าหนังสือที่คุณจะตามหาในงานเนี้ยของแต่ละท่านมีเล่มไหนกันบ้าง
ได้
นะครับ น้องจูนล่ะครับ เอาหนังสือในฝันก่อน
ค่ะหนังสือในฝันของจูนคือจูนอยากมี photobook เป็นของตัวเอง
นี่
คือมันเริ่มจากการที่จูนอะชอบไอดอลใช่ไหมคะแล้วเหมือนไอดอลเกาหลีหลายท่านเขาก็มี
ครับ
photobook ออกมาจำหน่ายเป็นของเขาเองแล้ว
อืม
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคงจะดีถ้าเรามีแบบนั้นบ้างเพราะว่าเหมือนคนที่ติดตามเราเขาก็อยากบางคนเขาก็ชอบไลฟ์สไตล์หรือเขาก็อยากจะรู้ว่าเราทำยังไงเราถึงมาอยู่จุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยาก
จากที่เราครับ
ใช่อยากเล่าเรื่องราวผ่านหนังสือ
จากที่เรามีคนอื่นเป็นต้นแบบเราจะได้เป็นต้นแบบให้คนอื่นบ้าง
ใช่อยากจะเป็นแบบนั้น
ตัวแทนสำนักพิมพ์ที่มาร่วมงานท่านไหนสนใจทาบทามได้นะฮะ photobook นะครับ หรือจะ photobook ของทั้งทีม หก ท่านเลยก็ได้นะครับ ต่อที่ขั้นสุดท้ายนะฮะวันนี้ครับที่จะมาเล่าถึงหนังสือในฝันน้องฟอร์ดบ้างครับ
อ่า ทุกคนก็พูดไปเหมือนแบบเกือบครบแล้วผมเอาแบบจากประสบการณ์ตัวเองแล้วกันครับ ด้วยความที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ผมก็อยากให้หนังสือมันสามารถแบบ interactive ได้มากกว่านี้ อยากให้แบบเวลาเราอ่านเราแบบมันดึงดูดให้เราอ่านมากขึ้นเราแบบ
ผมชอบสำเนียงว่า interactive เมื่อกี้นี้มาก
ครับ <laughs> เราสามารถแบบยุ่งยุ่งกับมันได้มากขึ้นแบบมีมันมีแบบ feature อะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นมามากกว่าแบบแค่ตัวหนังสือ ไม่ใช่แค่แบบว่าตัวหนังสือมันน่าเบื่อนะแต่แบบแค่อยากให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น
เออเออผมเข้าใจนะ คือหนังสือมันเป็นการสื่อสารทางเดียวถูกไหมเราจะได้แบบ two way communication น่ะ มี interact สนุกกับมันเหมือน เด็กเล่นเกมอ่ะทีนี้เด็กก็จะได้อยากอ่านหนังสือมากขึ้นนะครับ อยากให้เป็น interact แบบไหนอะเนื้อหาของ ฟอร์ด ที่คิดไว้
ผมว่าถ้าเป็นเรื่องด้านการวิชาการละกันก็แบบสมมุติมันเป็นภาพเกี่ยวกับ anatomy คนอะไรประมาณนี้ก็
โอ้โห
สามารถแบบ สามารถแบบ zoom in zoom out หรือว่าแบบ
ขอดูตับของเธอหน่อยสิ
อ่าสามารถซูมตับขอดูตับหน่อยอย่างนี้
อ่า Your pancreas แม่มันชมพูดีจังอย่างนี้นะ
อ่า
สามารถ interact ได้
ใช่
แล้วเด็กก็จะจะสนุกกับเนื้อหาของ Anatomy แล้วจำได้ไปในตัวเหมือนอย่างที่ครูดิวบอกไว้ตอนต้นด้วยนะครับ น่าสนใจมากนะฮะ คือหนังสือในฝันเนี่ยแน่นอนเบื้องต้นมันมาจากความฝันและจินตนาการ แต่มันสามารถเป็นจริงได้นะครับ จากการผลิตของสำนักพิมพ์ทุกๆสำนักพิมพ์ซึ่งมีแนวทางที่ถนัดแตกต่างกัน แล้วก็จากการตอบรับของนักอ่านที่ชอบเนื้อหาของแต่ละสำนักพิมพ์ แล้วก็ที่น้องๆที่แขกรับเชิญของเรานำเสนอนะครับ ผมกลับมาที่พี่ต้นอีกหนึ่งรอบนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงงานมหกรรมว่าเป็น Book Dream หนังสือในฝันกันไปแล้วนะครับ อยากรู้ความพิเศษของงานเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้น สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ พี่ต้นมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ครับไฮไลท์ของงานนะฮะ ก็ท่านจะพบได้พบกับนิทรรศการ ครบรอบ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลานะครับ ใน ในนิทรรศการเนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวหนังสือนะครับ ท่านก็จะได้เห็นว่าพลานุภาพของหนังสือเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะว่ามันสำคัญกับ จนถึงมาปัจจุบันแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์แรกนะครับ ไฮไลท์ที่สองเนี่ยก็คือเราร่วมกับสมาคมป้ายยานะครับ ร่วมกันทำกิจกรรมก็คือเป็น Book by Date
Book by Date นี่คืออะไรฮะ
Book by Date อย่างสมมุติว่าตูนเนี่ยมีหนังสือเล่มหนึ่ง
ครับ
อยากจะแบ่งปันให้คนอื่น หรือว่าอยากจะให้คนอื่นได้อ่านเนี่ยเราก็จะมีชั้นวางหนังสือ เอ่อเพื่อเพื่อจะเอาหนังสือไปวางไว้ แต่ก่อนวางเนี่ยสมาคมป้ายยาเนี่ยเขาก็จะห่อให้มิดเลย
อ๋อ
คุณจะรู้อย่างเดียวก็คือคำโปรยในหนังสือนั้น
นี่มันหนังสือสุ่ม กาชา
ใช่ครับ
อ่า
มันใช่เหรอครับ
ก็เหมือนไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
ครับใช่ครับ มันก็จะเขียนโปรยคำว่าแสงแดดอ่อน
ครับ
หรือว่ารักหวานแหววอะไรต่างๆ หรือว่าอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ก็เขาก็จะไปวางไว้คุณ พี่มีอีกเล่มหนึ่งพี่ก็ทำเช่นเดียวกับตูนนะฮะแล้วก็ไปแลกกัน
ก็คือเทรดกันไป
เทรดกันไปครับผม
โอ้ยดีนี่ดีมาก
เราเราก็จะไม่รู้ลุ้นด้วยแหละครับ
อืม
ว่าเราจะได้หนังสืออะไรไปอ่านนะครับ
โอ้น่ารักมากเลยนะอันนี้คืออะไรนะฮะ
ครับผม
book
Book Blind Date ครับ
book blind blind ที่แบบมองไม่เห็นไง blind date นะครับ
Blind ครับ ใช่มองไม่เห็นครับผม และไฮไลท์สำคัญ อีกอีกอีกอันหนึ่งนะฮะก็เป็นกิจกรรมของบนเวที
ครับ
บนเวทีก็คือทางสมาคมผู้จัดพิมพ์เนี่ยครั้งนี้เนี่ยก็จะร่วม มีการประกวดขึ้น ใช้ชื่อว่า The Book Tailor
ประกวดยังไงครับ
ประกวดประกวดก็คือจะให้บุคคลทั่วไปหรือนักอ่านเนี่ยนะครับ ขึ้นทอล์กโชว์
โห
ทอล์กโชว์จะพูดถึงรีวิวหนังสือ แล้วก็หนังสือในฝันที่คุณต้องการนะฮะในแนวคิดที่ว่าชื่อว่า Dream of Speed นี่สิหนังสือในฝันของฉัน
Dream of Speech
ครับผม
นี่สิหนังสือในฝันของฉันขึ้นมาพูดบนเวทีในงานมหกรรมหนังสือเลย
ของฉันครับผม อ๋อ จะไม่ฮะจะจะเริ่มจากการออดิชั่นที่จาก TikTok ก่อน
อ๋อโพสต์ลงใน TikTok ของตัวเอง
ใช่โพสใน TikTok ของตัวเองก่อนนะ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็กรรมการเราเองเนี่ยจะเฟ้นหาสิบยอดนักพูดแหละ
อื
นัก talk แหละ
ม
มาประชันกันในวันสุดท้ายของงานนะวันที่ยี่สิบสาม
ก็คือวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
ครับเวลาบ่ายสองโมงครับผม
อ๋อนั่นคือรอบชิงชนะเลิศ
ใช่ครับครับ
นั่นหมายความว่าทุกคนจะได้มีการได้รับการคัดเลือกอย่างเท่าเทียม
รอบ ใช่ครับแน่นอน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ใช่ครับใช่ครับเราจะให้เวลาก็คือในในช่วงออดิชั่นเนี่ยเราจะให้เวลาสามนาทีเนี่ยคุณป้ายยาหนังสือเล่มหนึ่ง
สามนาทีใน TikTok
ใช่ครับใน TikTok ครับ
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 แล้วแล้วบนเวทีวันที่ ยี่สิบสามนะฮะ
บนบนเวทีในในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีครับ
ต่อหนึ่งท่าน
ในการ ต่อหนึ่งท่านครับผม
มีเวลาเพิ่มขึ้น
ครับผม
โอ้โห นี่น่าสนใจอีกแล้วนะฮะสามนาที
นี่แหละ ครับ
TikTok หลายคนใช้อยู่แล้ว มีมีบัญชีผู้ใช้
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมตอนหลังว่าต้องใส่แฮชแท็กอะไรยังไง
ใช่ครับมีแฮชแท็กด้วยก็แฮชแท็ก Book Dream นะฮะแล้วก็ Book Expo สองพันยี่สิบสาม
โอ้ดีเลยไม่ต้องบอกแล้ว
อะไรพวกนี้นะครับ ครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นโพสต์ลงใน TikTok สามนาทีนี่สิหนังสือในฝันของฉัน
ครับ
เล่าให้คนอยากตามอ่าน
ใช่
เล่มนั้นๆมากที่สุด
ใช่ครับไอรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงในในเพจของไทย ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม นะฮะว่ากติกาต้องเป็นยังไงบ้างอะไร
ครับ ยังไงฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะรบกวนช่วยกันเผยแพร่กระจายข่าว
อะไรบ้าง ช่วยกระจาย ครับ ครับ
จะได้มีคนมาสมัครร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ครับ อย่าง จี เอ็ม เอ่อไฮไลท์อันนึงนะ GMMTV เนี่ยก็จะส่งน้องๆเนี่ยมาทุกวันมาแฟนมิตบ้างแล้วก็มาเซ็นลายเซ็นให้กับพวกแฟนคลับอะไรเงี้ยครับก็จะมาส่งมาทุกวัน
อ่า ครับเพราะนั้นนี่คือกิจกรรมบนเวทีที่เกิดขึ้นแน่นอน
นะครับ ครับที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
เรื่องเวลาล่ะฮะ
เรื่องเรื่องเวลานี่เอ่อเวลาตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะ
อ่า
เปลี่ยนใหม่ก็คือจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย
ครับ
เราเปิดงานสิบโมงเอ่อสิบเอ็ดโมงเช้าปิดสี่ทุ่มนะครับ
อืม
ปิดสี่ทุ่มนะไม่ปิดสองทุ่มนะ
ถึงสี่ทุ่มอันนี้อันนี้จันทร์ถึงพฤหัส
ถึงสี่ทุ่ม อาจารย์ถึงพฤหัส
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเปิดตั้งแต่เช้าเลยสิบโมงเช้าแต่เราจะปิดดึกเลยนะฮะปิดห้าทุ่มครับ
โอ้โเป็นงานหนังสือที่
ครับผม ช็อปกันจุใจ
ที่ปิดดึกสุดตั้งแต่เคยมีมา
ครับผม
ปกติสองสามทุ่มเนี่ยสองทุ่มเก็บบูธสามทุ่มปิดงานแล้ว
ครับผม
อันนี้ถึงห้าทุ่มเลย
ครับก็นักอ่านเองก็มา request นะฮะว่ายังช็อปไม่จุใจเลยอะไรเงี้ยเพราะบางคนนี่เลิกงานถึงจะมาอะไรเงี้ยครับกว่าจะ
อืม เออจริงจริง
นั่นก็งานก็ปิดซะแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออเผื่อแบบอย่างน้องๆออกกองหรือถ่ายรายการเงี้ยเสร็จสองสามทุ่มแล้วหรือบางท่านเลิกงานสองทุ่มแล้วก็ยังมาเดินมาหาหนังสือต่อได้
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่คือความใหม่ที่เกิดขึ้นทั้งสามอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวลาเปิดปิดที่ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับการเลือกซื้อหนังสือในฝัน
ครับผมครับผม
ครับ
มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ
ได้มีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันบนเวที
มีนิทรรศการครับผม
แล้วก็ยังมีการมาแลกเปลี่ยนหนังสือ
ครับ
อ่าที่คุณชอบแล้วก็ส่งต่อให้กับคนอื่นๆที่อาจจะชอบเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับนี่คือสามอย่างที่เป็นเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นในงานนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
มาที่เรื่องหนังสือที่หลายคนฝันแล้วอยากตามหาบ้างอยากจะหามาอ่านในงานนี้อันนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับมาที่น้องๆก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาด้านหน้าบ้างนะฮะบอกเฮ้ยยังไม่ได้เตรียมตัวเลย <laughs> อันนี้เป็นหนังสือที่มีอยู่จริงละมีอยู่จริงจะเป็นเล่มไหนเรื่องอะไรสำนักพิมพ์ไหนขอหนึ่งเล่มที่ทุกคนอยากหามาอ่านที่สุดในงานมหกรรมหนังสือครั้งนี้ครับใครก่อนได้เลยนะฮะครั้งนี้ฟรีสไตล์ฟอร์ดก่อนไหม
ย้อนย้อนก็ได้ฮะ
ครับ
อ่าผมอยากอ่านนี่ละกันครับมาทิลดาไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยได้ยินไหมคือเหมือนผมเพิ่งไปดูที่มันเป็น
มาทิลดา
live action ใน Netflix มาที่มันเป็นแบบ musical นิดนึงผมอยากผมเคยอ่านเมื่อตอนเด็กๆผมอยากกลับไปอ่านอีกรอบ
อ่างานนี้มาตามหานะฮะสิบสองถึงยี่สิบสาม
อ่าตามหา
มาทิลดานะครับมาต่อที่ย้อนกลับที่น้องจูนฮะ
ค่ะจริงๆเล่มนี้เป็นเล่มที่จูนเคยอ่านมาเมื่อนานมาแล้วแล้วก็จูนอยากแนะนำให้หลายๆคนลองไปตามหาในงานนี้ดูนะคะเอ่อถ้าจำไม่ผิดหนังสือเล่มนี้ชื่อเล่มว่าเริ่มต้นที่รักตัวเองคือคือจูนอะเออเหมือนไปหาอ่านในตอนที่เรารู้สึกว่าแบบ เออเราเหนื่อยแล้วเราท้อแล้วทำไมแบบคนอื่นเขาแบบทำได้ดีกว่าเราอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบด้อยคุณค่าในตัวเองแล้วเหมือนเราก็เลยไปตามหาหนังสือมาอ่านพอเรามาอ่านเล่มเนี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกรู้รู้ในคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นมันมี keyword หนึ่งเอ่อในหนังสือถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะเป็นประมาณว่าถ้าวันหนึ่งเรารักตัวเองมากพออะเราเราจะแบบ เจอคนที่รักเราดีๆเข้ามาเองอะไร feel feel เนี่ยค่ะใช่รู้สึกว่ามันแบบ fulfill มาก
เพราะนั้นมันเติมเต็มน้องจูนแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเนี้ยส่งไปยังนักอ่านท่านอื่นด้วยเริ่มต้นที่รักตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าเล่มที่สองนะฮะน้องวิวครับ
ของวิวไม่มีเจาะจงค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าหนังสือเป็นเหมือนเพื่อน เป็นที่ปรึกษา มันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเราต้องการปรึกษาใคร
อืม เพื่อนมีหลายแบบ
ถ้า ใช่ ก็อยากจะชวนมาตามหาเพื่อนในงานมหกรรมหนังสือนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทุกๆคนตอนนั้นน่ะต้องการเพื่อนด้านไหน
อ่า
ใช่ แต่ว่าของหนูช่วงนี้จะเป็นเพื่อนด้านสุขภาพจิตค่ะ
ครับ
เพราะเราทำงานเราต้องไปเป็นใครก็ไม่รู้หลายคนมากเลยแล้ว
ต้องสวมบทบาท
บางทีเราอาจจะเราอาจจะลืมตัวเองไปใช่
อืมโอ้ยจริงๆตอบได้ฉลาดมากเลยอ่ะคือเพื่อนเรามันมีหลายแบบและแต่ในช่วงเวลามันก็ต้องการความต้องการไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นบางช่วงอาจจะเป็นสุขภาพกายบางช่วงอาจจะเป็นความบันเทิงอาจจะเป็นเพื่อนเดินทางหรือจะเป็นเพื่อนทางสุขภาพจิตใจ
หรือจะเป็นเพื่อน หนูติดตามครู
ครูดิว
ใช่อยู่
ตายแล้ว
ใช่ค่ะอยู่ใน TikTok บางทีหนูก็ต้องการเพื่อนด้านภาษาค่ะเพราะหนูไม่ค่อย
อ๋อ
ครูอยู่นี่ครูอยู่นี่นะคะ
เป็นเพื่อนที่ให้ความรู้
ใช่ค่ะใช่
ได้แล้ว
ขายคอร์สเพิ่มเติมได้นะ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
หนังสือครูดิวเลย
นี่หนังสือเนี่ยนี่อยากให้เป็นหนังสือในฝันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณดิวฝากตอนท้ายนะครับมาที่น้องภูวินอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อของผมจะเป็น Money Lecture ครับเรียนครั้งเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตก็คือช่วงนี้ผมรู้สึกว่าใกล้จะสามสิบแล้วเริ่มอยู่ในวัย
โอ้จริงมาก
ใช่ครับ
โอ้หน้าคุณเด็กมากนะผมนึกว่าแบบสิบแปดสิบเก้าหรือยี่สิบ
ผมใกล้จะสามสิบแล้วผมรู้สึกว่าเราน่าจะเริ่มต้องเก็บตังค์เริ่มแบบว่าเอาเงินไปสร้างตัวอะไรแล้วครับ
โอ้
แล้วหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกว่าทำให้ผมแบบเรียนรู้แบบพื้นฐานของการใช้เงินหรือการเก็บเงินแล้วก็ยังทำให้เรารู้ว่าอนาคตเราต้องวางแผนการเงินเรายังไงด้วยครับ
โอ้ยมีสาระการเงินการลงทุน
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างคือพอเราอ่านไปแล้วเนี่ยในหนังสือเขามีแบบฝึกหัดให้ทำเหมือนเป็นการทบทวนตัวเราเองด้วยที่แบบอ่านมาแล้วแล้วเราไปวางแผนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืมไม่ใช่แบบอ่านเสร็จแล้วเอ้ยมีเล่มใหม่มาเราก็ลืมไปแล้วแต่เราได้ทบทวนวินัยทางการเงินของเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเจ๋งมากฮะมากลับมาที่น้องมาร์คครับ
ผมสำหรับผมผมชอบเล่มหนึ่งที่มันมีชื่อว่าถ้าคุณคิดคุณทำได้ครับเหมือนเป็นคนที่ว่าเราคิดจะทำอะไรมีเป้าหมายในชีวิตเราต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ครับเหมือนการที่ว่าผมตั้งเป้าหมายว่า
อืม
ตอนนี้ผมอยากที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้ก่อนอายุเท่านี้ผมต้องทำสิ่งนั้นให้ได้
อ๋อเป็นจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับ
ให้มุ่งมั่นไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้สุดยอดครับแล้วก็ปิดท้ายของแต่เป็นของน้องๆ จี เอ็ม เอ็ม ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีสองท่านด้านหน้าอีกนะครับเชิญน้องอู๋ครับ
โอ้จริงๆน่าจะให้วิวเป็นคนปิดนะครับเมื่อกี้ปิดสวยมาก
ไม่ได้ครับต้องปิดที่คุณครับ
อะไรนะ เลยเหรอ ของอูมีอยู่สองเล่มครับที่ที่ที่แนะอยากแนะนำแล้วก็อยากตามหาอ่านด้วยครับ เล่มหนึ่งแนะนำอีกเล่มหนึ่งอยากหาอ่านในงานนี้ครับ
อ้าวดีเลยครับ
เล่มแรกที่อยากหาอ่านเนี่ยเป็นหนังสือชื่อไม่แน่ใจว่าชื่อฮิคิไคฮิคิไกหรือเปล่าที่
อีคิไกด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับอ่าเป็นหนังสืออ่าความหมายของการมีชีวิต
อ่า ครับ
ในหนังสือเล่มนี้เขาจะบอกว่าแบบความหมายของการมีชีวิตของเราบางทีแบบ เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งของเราอ่ะเราจะอยู่ไปเพื่ออะไรหรือว่าใช้ชีวิตเพื่ออะไร แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้มันจะบอกว่า หรือจริง ๆ แล้วในวันหนึ่งของเราอ่ะเราแค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งกินกาแฟตอนเช้า หรือว่าแค่นั่งอ่านหนังสือ มันก็ถือว่าเป็นความหมายของชีวิตแล้ว
อืมเล่มนี้ดีมากผมชอบเหมือนกันอิคิไกความหมายของการมีชีวิตอยู่เป็นหนังสือแปลจากภาษาญี่ปุ่นนะครับและอีกหนึ่งเล่มนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งมันเป็นหนังสือรวมรูปท้องฟ้าครับเอ่อเป็นหนังสือชื่อว่าที่ใช่ใช่เพราะว่าเอ่อโยงจากเมื่อกี้ครับเพราะว่า
โอ้กลับมาที่ท้องฟ้าอีกแล้ว อ่าไม่หลุดคอนเซปต์นะฮะ
ใช่ครับอ่าเป็นหนังสือชื่อ T underscore ศูนย์สี่เจ็ดครับ
อ๋อ
อ่าหนังสือเล่มนี้จะถ่ายมุมท้องฟ้ามุมเดียวทุกวันครับ แล้วก็แต่ว่ามุมเนี่ยใน อ่าใน backdrop ท้องฟ้ามันจะต่างกันไป
ครับบางที
แล้วก็จะมีแบบคำต่างๆที่ช่วยฮีลใจเราอย่างนี้ครับ
ครับอันนี้เป็นเพจดังอยู่แล้วก็มีเป็นหนังสือรวมเล่มด้วย
ใช่ครับ
T underscore ศูนย์สี่เจ็ดนะฮะขอบคุณน้องๆทั้งหกท่านครับกลับมาที่พี่ฟิล์มบ้างครับ